ตั้งแต่เช้าแล้วครับดูครับลงมาในน้ำแล้วครับ
ถอยก่อน ลงออก
ไอ้พี่ป้อพี่ป้อพี่ป้อ พี่ป้อ มาขึ้นมาช่วยลุงไอ้อันนี้
แดงเลยวางจับปลายคันไว้จับท่อนบน
จับป้ายจับป้าย
ประคองไว้
โอเค
เอาเตะเขาอะไรจบ พี่กบตีน้ำหน่อยตีน้ำหน่อย
แก รู้เลยครับวันนี้
พี่กบตีน้ำหน่อย
ครับ
ไม่ต้องตีอ่ะ
ปลามาแล้ว พี่
พอ นูระวังนูระวังไปแล้วต้อมลบต้อมลบ
วิ่งชนนะวิ่งชนนะ
ต้อมลบ
ระวังเจ็บนะระวังเจ็บนะ ครับช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์ไปเลยครับตอนนี้ช็อตเด็ดครับ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนนุถอยก่อน
เพื่อนๆชาวเฟซ
ถอยก่อนถอยก่อน
ให้งัดนะครับบอกว่างัดทางงัดเลยผมก็งัดให้นะครับ
ช้าช้าช้าเบา
พึ่งไปพึ่งไป
กดติดตามผมด้วยนะครับพี่
ได้แค่นี้ได้
4,000 คนกดติดตามผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยัง
ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับ
เดี๋ยวพึ่งไป
เบาเบาช้าช้า
ขออภัยด้วยถ้าเห็นภาพไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ
ทนตีน้ำหน่อย
ไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พอแล้ว action เปลี่ยน หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ปลาหมดแล้วปลาหมดแล้วครับ
คนหมดแล้ว
โอ้ ลุงว่าคนหมดครับ ตัวปลานะครับ ช่วยกันช่วยกันครับ ระวังนะครับคนข้างหลังระวัง เก็บนี้เก็บนะครับ
ลอยแล้วลอยแล้ว
ลุงหนวด5,000แล้วลุงหนวด
ลบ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 
ไปออกไปออกไปไปเบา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 
เฮ้ย
หักแข้งมัน
แรงจริง
ปลาบึกเปล่าใช่พี่ปลาบึกครับน่าจะเป็นปลาบึกครับ
มา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตัดไอ้ให้
ออกจากข้างหลัง
เอาน้ำมาให้หน่อยดิน้ำขวดนึงน้ำ หยอดไฟคันหน่อย วางไฟวางไฟ หยอดไฟคันไป
เลย
ไม่ใช่ครับ
สภาพไม่ใช่ครับ
ข้างล่างเบาๆนะ ข้างล่างเบาๆนะอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเฉยเฉยพี่ลาก
ระวังด้วยครับข้างหลังครับกลัวขาดครับ
หยิบเลย
ระวังนะครับครับบอกอยู่ครับผม บอกทุกคนอยู่ครับ อันนี้ลุงหนวดยอมเสียนะครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ20กว่านาทีนะครับ
ออกไปคืนแล้ว
20ตอนนี้
เบาๆนะข้างล่างขอร้องเบาๆหน่อย ฟังพี่คนเดียวฟังพี่คนเดียว พี่ทนออกซ้ายหน่อยตีน้ำเบาๆ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
พอแล้วโบคนพอแล้วพอแล้ว ใช่ใช่ใช่ ห่วงต้องรวดจากสายไป
ดูครับหน้าแดงหน้าดำหมดครับ
ไม่
กำลังใจครับผมเหนื่อย
ต้องขึ้นเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนนู้นเลยเปลี่ยนนู้นเลย
เอาได้แล้วเอาได้แล้วได้แล้ว
ระวังระวังบาดสายสายรูดสายรูดมาแล้วครับมาแล้วครับ ดูครับดูดีๆนะพี่6,000 คนดูครับขอบคุณมากครับลุงขอขอบคุณครับ
ไปใหญ่เลยไปใหญ่งั้นแหละ
ช้าช้าเบาเบา
ไปให้ลุงหมด
เดี๋ยวพี่จัดการเองพี่จัดการเอง
ไปงั้นเลยไปงั้นเลย
พออยู่เฉยอยู่เฉย
หาพี่ช่วยแล้วครับผม
ระวังหลัง
ไปนับเวลา
ระวังหลังให้ด้วยเด้อ
อัดอย่างเดียวครับใช่ครับพี่
ระวังหลังให้ท้อง
อยู่เฉยนะ เดี๋ยวพี่บอกเอง ระวังระวังไม้ไผ่ไม้ไผ่ไม้ไผ่
ของจริงครับผมใครสนใจทักแชทมาเลยพี่
เลยงั้นแหละเลยงั้นแหละ
ใช้งานจริงครับ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันต้องปล่อยมันปล่อย ต้องปล่อยมันต้องมาก่อน ปล่อยเลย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 ดึงเข้าเลย
ปล่อยสายเลยเดี๋ยวมันเข้าเอง
นุ่นลิ้นชื่อเลย
อยู่เฉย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 
เบาเบาเบา
สอง เดี๋ยวสวัสดิ์ครบเลยตัวนู้น
ดูเบ็ดสั่นเลยครับ
ชีวิตมันจิ้ว
เกลียดคนอย่างนี้
อยู่เฉยนะนิ่งนิ่งทุกคนนิ่งเลยทุกคนนิ่งเลย
ได้นะครับ
ทุกคนนิ่งนะขอร้องให้นิ่ง ยกเว้นบอกทนคนเดียว ทนตีเบาๆเบาๆทนตีเบาๆทน
พี่ไปเอาพอแบง
ไม่เดี๋ยว ฝากไว้น้ำฝากไว้น้ำหนองสไลด์นะ เอาโลดเอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวฝากไปกับหนองสไลด์คนนี้
โอเค ขอบคุณมากครับที่คนที่ยืม power bank นะครับ
ตอนนี้6,400นะครับผม
มึงข้างล่าง
ครับปิดเดือนแล้ว
ท้ายข้างล่างนี่เลยเขาออกนะ
ไม่ขึ้น
มันไม่ได้ติดปากถ้าติดปากมันกลับขึ้นง่ายนะมันติดข้างขีบข้างหรือติดกระโดงข้างหลัง
ไว้ไหมนะ แค่นั้นจิ๋ว
อะไรยังเดี๋ยวก่อนได้ไหมได้เบาๆพูดเบาๆพูดเบาๆนิ่งๆฟังพี่คนเดียว
สวายบ้าได้การนั่ง
ยาวไม่ให้เรื่อง
พี่ช่วยเอาเชือกไปนั่นหน่อย เอาเชือกนั่นหน่อย ไปแล้วต้นไม้
เบาเบาเบา
ลุงบอกว่าเบาๆนะ
จะเอามือจับเลย ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นอย่าตามแรงอย่าตามแรง เอาละครับ ปิดสนิทนะมึง
แค่ตัว
ให้รอบนี้
กดช่วยกดช่วยกดคุณช่วยนั่นแหละ
ช่วยลุงหน่อยช่วยลุงหน่อย
แค่ตัวจี้จี้นองไปเลย
น้ำหน่อยขอน้ำเร็ว
น้ำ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 
เทเลย
ไปไปไป
มาเข้าให้โดนรอยต่อบ่
ช็อกลุกแล้ว
ออกไปอีกแล้ว
ออกอีกแล้ว
โอ้ยแล้วเปลี่ยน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 ชื่อนะ
ออกอีกแล้วออกอีกแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เดี๋ยวก่อน ไว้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 
เดี๋ยวเหนื่อยอีก
ปลาบึกครับปลาบึก
ไว้ไว้ไว้
ช็อกเขาขึ้นแล้วช็อกพอแล้ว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 
เอาอย่างนี้ดีกว่าข้างบนนิ่ง
พอแล้ว
ปลาระเบิดครับ
ข้างล่างนิ่งข้างล่างนิ่งเลย ต้อมไปก่อนต้อมไปก่อนช่างมันเดี๋ยวมันมาใกล้ความกำลังตรงนี้ปล่อยก่อน ข้างล่างข้างล่างเฉยๆแบบนิ่งๆสุดๆเลยไม่ต้องกระดิกกระดิกน้ำเลย
โดนตั้งแต่ตี
ต้นไปซ้ายเลยพี่
1ครับผม
เบาๆทนไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
ตอนนี้ยังไม่ขึ้น
7,000คนดูครับ
ชนอะไรไหม
เบานะ ข้างล่างนิ่งที่สุดข้างล่างนิ่งได้
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วเสือก
กบเดินลงเบาไปแก้สายกบเดินลงเบาไปแก้สาย
ได้นี่นี่ค่ะ
สายมันพันกันอยู่ข้างในไหม สายดำอ่ะ เบาๆนะ
100 กว่าโลเลย
ข้างหลังหลบเด้อถ้ามันหักแล้วมันจะเด้งออก
ข้างหลัง ข้างหลังระวังนะครับ
มึงขาดกูบ่อยแท้ มึงขาดกูบ่อยแท้
ยอมนะครับ
เอ้ยเสียวใช่ไหม
ลุงบอกว่ายอมเสียครับ
10 กว่าชั่วโมงเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวต้อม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  อยู่เฉยต้อมอยู่เฉยนั่งนั่งต้อมอยู่เฉยทุกคนอยู่เฉย ห่วงมันไม่พันไม่เป็นไร
ปองปล่อยปองปล่อยได้ก่อน
ปล่อยเลยปล่อยเลยต้อมปล่อยเลย
ที่เสื้อหรือเดี๋ยวจะ
ให้มันเข้าข้างเลย
ถ้าเล่นอย่างนั้นตั้งแต่ตอนกลางวันนะหมดแล้วนะ
ลอยแล้วพี่ลอยแล้วพี่ลอยแล้ว
มาแล้ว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 
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มันตกใจ คนน้ำขึ้นมา
เชื่อว่ามันโตเหรอ
ต้องทำทุกวิธีพี่
หลังนะหลังนะ
หลังนะครับหลังนะครับหลังหลังหลังครับ
พอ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 
จองจอง
<laughs>
บอลพี่หย่อนสายแล้วพี่หย่อนสายแล้ว ต้องดูเฉยต้องดูเฉย
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ
ดันคันข้างในพี่หน่อยข้างหน้าดันเลยดันขึ้น ดันขึ้น ลุง นกแล้ว ลุงเก็บสายได้ไหมเก็บสายได้ไหม เก็บสายมันลอย
เมนยางจี
นานมีดีครับพวกผมครับ1 ปีมีครั้งหนึ่งครับแบบนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
7,713คนดูครับ
พูดเยอะ
โอ้ยเคยทำไง
ช่วยกันหน่อยช่วยงัดหน่อย
แค่ตัว โอ้มาเลย มันจะโกลใส่เหรอ
จังคุย
วางโอ้บ้านโมหน่อย
ต้องระวังต้องระวังต้องระวัง
ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งตามมันแรงเดี๋ยว ให้มันนอนข้างหญ้าเลย
ต้องมีใช้ต้องมีใช้ต้องมีใช้ก่อนต้องมีใช้
เดี๋ยว ลบแล้ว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 
คนหลบนะครับ
เก็บสายได้ไหมลุงเก็บสายก่อน ไปมึงไปก่อน
ที่คนไหนกดแชร์ขอให้คุณเจริญเจริญครับพี่
จริงเลยครับ14 ชั่วโมงจริงครับผม
พี่เอาเชือกที่จะคล้องขึ้นมาเลยครับเพราะกติกาไม่ได้ให้เชือกเอาไปคล้องนะครับ
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไล่ปลากบไล่ไปทางซ้ายแล้วไปไกลแล้วเอาพี่วิ่งกลับมาขึ้นวิ่งกลับมาขึ้น
โอ้เป็นไงดองถึง
มา เชื่อใจตำรวจเร็ว มาเร็วปุ๊บอย่าให้โดนไม้
ขอเวลาหน่อย
อัดเลยบ้อง
เรียกกันนะ ช่างหน่อยพี่
อัดเลยพี่ อัดเลยจูเนียร์เลยนะอัดนี้ จูเนียร์เลย พี่ช่วยงั้นพี่ช่วยงั้นทำเกี่ยวด้วยกัน
จับคุยเลยกูปิด ลูกตายิงทางลูกตายิงทาง
ให้มันเข้ายากเลยเข้ามายาก
ขึ้นมา แอนดูอันนี้ ลมแรง
หางครับ หางครับ
ลุงหนวด ปองเอ้ยเกยตู้หนี
ระวังระวัง
เอาขึ้นมาเลย
มาทางมาทางมาทาง ไปไปไป ออกไปข้างนอกก่อน สวัสดี9,000คนดูลุงหนวดลุงหนวดเดี๋ยว ทำได้ครับทำงานจากหนักครับ ทำได้ครับ ครับ
นี่เดี๋ยวอาจารย์คุยมาเนี่ย
เวลาเป็นไงเวลา
ชำนาญเหรอ
ยังไม่ถึง6 โมง
เฮ้ยนี่เหลือ
มาแล้วครับมาแล้ว
ยอดเลยไหนเลย
โอ้มันเก่ง
ยอดครับ
เต็มปาก